ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เปิดสายให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะโทรเข้ามาในรายการได้เลยนะคะเดี๋ยวเบอร์จะขึ้นให้ตามหน้าจอเลยนะคะอยากจะสอบถามอะไรพี่ซินดี้โทรเข้ามาได้เลยค่ะ 029218575 นะคะในช่วงนี้เดี๋ยวรันจะพูดคุยกับพี่ซินดี้ไปก่อนนะคะแต่คุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาได้เลยตลอดเวลาเลยค่ะ12นาทีเท่านั้นนะคะพี่ซินดี้ค่ะเราย้อนมาพูดถึงเรื่องอุปสรรคนะคะในเรื่องของปัญหาบ้างดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อช่วงที่แล้วพี่ซินดี้บอกว่าลูกทีมส่วนใหญ่จะมีปัญหาเกี่ยวกับการชวนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชวนไม่ได้บ้างมาแล้วไม่ทำบ้างทำแล้วไม่นานบ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
พี่ซินดี้มีวิธีการที่จะช่วยลูกทีมยังไงบ้างคะ
ค่ะ ในกรณีที่ชวนแล้วไม่มา มาแล้วไม่ทำ ทำแล้วก็ไม่นาน
โอ้โหยาวเลยค่ะ
พอทำนานสายยาวสั้นไม่เท่ากันก็เลิกหายอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืมใช่ค่ะ
เจอทุกสายงานค่ะ
ค่ะ
วิธีแก้ไม่ยากเลยนะคะ การที่เราจะเข้าไปอยู่ในหัวใจคนเนี่ย
ค่ะ
มันยากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นเราต้องเจาะประเด็นเขาให้ได้ว่าเขาต้องการอะไร
อืม
who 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 คือใครนะคะ
ค่ะ
how อย่างไร จะเข้าไปหาเขาผู้นี้อย่างไร
เขาอย่างไรอืม
what
ค่ะ
ด้วยเรื่องอะไร
ค่ะ
why ทำไมเราถึงจะเข้าไป เราจะให้อะไรกับเขา
อืม
ให้เขารู้ว่าเราอะรักเขา
ค่ะ ค่ะ
รักเขานะ ให้เขาสัมผัสได้แต่อย่าบอกคำนี้
ค่ะ
When เมื่อไหร่
ค่ะ
When what when why where who how
อืม
เมื่อไหร่
ค่ะ
ที่เราจะเข้า เวลาเข้าอย่าเข้าเวลาเขาหิว 11 นาฬิกาอย่าเข้าไป
เขากำลังหิวอาจจะโมโหหิวได้
ใช่ นี่คือ when why เข้าไปทำไม
<chuckles> ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าผู้คนนั้นผู้หญิงผู้ชายรูปร่างหน้าตาเป็นเช่นใด นี่คือรู้ว่า who คือใคร
ค่ะ
how อย่างไรเราจะใช้เทคนิคอะไร เขาไม่ชอบทำเครือข่ายอย่าพูด
ค่ะ
ลูกกลมๆอย่าเอาเข้า
ค่ะ
เราเอาเรื่องคนอ้วนนี่บางทีเขาอยากตาย
อืม
แต่เขาอยากศพสวย เราเข้าเรื่องสวยให้ได้ก่อน
อืม อืม
ผู้หญิงทุกคนซ่อนความอยากสวยนี่เอาไว้นะ
ค่ะใช่ค่ะทุกคนเลย
<laughs> พอเราเจาะประเด็นเข้าไปว่า ตรงนี้มาแล้วคุณจะสวยนะ
ค่ะ
สุขภาพตามมา
ค่ะ
แล้วเงินทองจะตามมาทีหลัง มันเป็นอัตโนมัติถ้าคุณทำ
อืม ค่ะ
แบบนี้
ค่ะ คือมันเป็นเรื่องของการที่อย่างที่พี่ซินดี้บอกไปต้องรู้ก่อนว่าเขาเป็นใคร
ประเด็นนี้ ค่ะ ค่ะ
รู้เหตุผลทั้งหมดก่อนถึงจะเข้าไปได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ รู้เขา รู้เรา
อ
รบื 100 ครั้ง
ม
ชนะ100ครั้ง อย่าเอาแต่ท่อง
ค่ะ
ต้องเจาะเข้าให้ได้ว่าจุดอ่อนเขาอยู่ไหน
ค่ะ อะสมมุตินี่อะสมมุติอะเป็นรัน
ค่ะ
พี่ซินดี้มองว่าถ้าเป็นรันเนี่ยพี่ซินดี้คิดว่าควรจะต้อง <tsk> ศึกษาและเข้ามาแบบไหนนะคะ
คนสวยๆเนี่ย
<chuckles>
ไม่ยาก
ชอบตรงนี้แหละ <chuckles> ค่ะ
คนสวยๆนี่หนึ่งอยากได้แฟนรวยสถานเดียว
ค่ะ อ
เพราะว่าการทำงานหนักความสวยเราจะเสื่อมจะโทรม
ืม อืม
แล้วทีนี้เราเจาะประเด็นนี้เลยว่าเกิดมาเป็นผู้หญิงก็อกสามศอกได้เหมือนกันทำงาน 15,000ต่อวันไหลเข้าหาเราก็ได้
อืม อืม
ดีกว่าการไปอกหักซ้ำแล้วซ้ำอีกคนสวยมักจะอกหักนะ
อืม จริงค่ะจริงค่ะ <laughs> เอาจริงๆก็บอกว่าคนสวยเนี่ยมักจะอาภัพเรื่องความรักอืม
<laughs> ค่ะก็จะช่างเลือกไปหน่อยนึง
เรื่องของเรื่องช่างเลือกไปหน่อย
เพราะว่าชาติที่แล้วบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ชาตินี้ฉันขี้เหร่ชาติหน้าฉันขอสวย
อ
เลยืลืมว่าสวยด้วยรวยด้วย
ม อ
คนืสวยส่วนใหญ่นี่โห
ม
หญิงเหล็ก
ค่ะ
ทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อความจะรวย
อืมค่ะ
เผลอๆหาคนรวยซะเลยไว้เกาะอ้าวหมดศักดิ์ศรี
อืม ค่ะ
นี่มาทำรายการอยู่อย่างนี้อีกหน่อยก็เข้าเหมือนหน้าแต่วันได้นะเนี่ย
เออ <laughs>
<laughs> คนขี้เหร่ก็เริ่มสวยได้
อืม
<laughs> คนสวยก็จะยิ่งสวยขึ้นถ้าเราคุยแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
อยากหรือยังคะ
เออเนาะอันนี้คือเป็นเทคนิคในการที่พี่ซินดี้บอกว่าต้องดูต้องรู้เขารู้เราด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเขาทำหน้าที่จะถอดสีเราก็อุ้ยทานโทษนะมันเป็นเคสคนอื่นแต่ถ้าเราเนี่ยมันจะต้องลักษณะถ้ามีเนื้ออีกสักหน่อยนะหน้าอกนูนขึ้นมาอีกโอ้โหเรามีโอ้เหรือนี่คือรู้เขาและข้อแรกไม่ผ่าน
อืม อ ม ข้อแรกไม่ผ่าน
ข้อสองจะผ่านเพราะว่าเห็นไหปลาร้าเห็นแถวเนี้ยรู้สึกว่ามันจะไม่อ่ำอึม
อ๋อ มันจะไม่อึมอำ <laughs>
คือเราก็ใส่อ๋อตรงจุดนี้บางทีปิดไฟแล้วเขาไม่มองหน้าเรานะ
อืม อืม
เขามือคำขยำขยี้เหรอ
<laughs>
<laughs> โทษทีนะคะ คือมันเป็นความจริงอะเนาะ
<laughs> อืม
มันจะโดนใจอะไม่ข้อหนึ่งก็ข้อสองนี่คือการรู้เขารู้เราแล้วรบเลยคุณจะเอาสเต็มเซลล์ใต้ลิ้นก็ว่าไปยงเหิงทาหน้า
อืม ค่ะ ค่ะ อ
ลดรอยืตีนกาเพราะว่าคนสวยๆไม่ชอบกลิ่นแอลกอฮอล์
ม อืม
ทาไปสักพักเดี๋ยวมันหายไปเองอย่างนี้
ค่ะ อืม
เขาก็โอเคไม่ชอบกินยาเรารู้แล้วเขาไม่ชอบกินยาหรอก <laughs> ชอบกินทาแล้วผิวพรรณจะสวยไม่มีฝ้านะยาตัวนี้นะขวดนึงไม่เท่าไหร่หรอกทาเป็นปี
ค่ะ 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 อืม
แต่เขาใช้กินเราทาลองคิดดูสิประหยัดตังค์ได้แค่ไหน
อยู่ได้นานขนาดไหนอืมค่ะอันนี้เป็นเทคนิคที่มีการบอกกับลูกทีมแล้วลูกทีมเขามีการเอาไปแก้ไขปัญหาต่างๆได้ไหมคะ
<laughs> เทคนิค โอ้โหเราก็ไม่กล้าที่จะบอกว่าให้เอาไปทานะแต่บังเอิญว่าคนนั้นเขา60แล้วเขาจะประหยัดสตางค์เขาก็เลยเอาไปทาอยู่สัตหีบ
ค่ะ อ
อายุ 60
ื มค่ะ
หน้าเขาใสดิฉันเลยเลียนแบบ
อ๋อเอามาเลียนแบบเสียเลย
เลียนแบบเขาอ่ะหน้าเขาใส
<chuckles>
<laughs> ว่ากินได้มันปลอดภัยข้างในทำไมจะทาไม่ได้ด้วยเหตุและผล
ค่ะ อืม
ทาตามกัน
ค่ะ
นั่นสิ
ค่ะอันนี้คือหลักๆเลยนะคะพี่ซินดี้นอกจากเรื่องเป็นเรื่องของการชวนคนแล้วเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ลูกทีมมีปัญหาทางด้านอื่นอีกไหมคะ
ลูกทีมมีปัญหานี่จะหายไปเลย
อืม
เสร็จแล้ววิธีแก้
ค่ะ
เขาหายไปเขาไม่รู้จักคำว่าให้ใช่ไหมเราก็เลยให้
ค่ะ
สิ่งไหนที่ไม่มีเติมให้เต็มเราเติมลูกทีมให้ไปเองเลย
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าไหนๆเขาก็เป็นข้างซ้ายของเราแขนเราด้วนเราก็ต้องเติมแขนเข้าไป
อืม
ใส่คนที่ขายยากินยาคนไม่ชอบการสมัคร
ค่ะ
แล้วก็ หาคนที่จะทำธุรกิจมาแล้วก็ใส่ลงไปให้เขา
ก็คือมีการช่วยประคองให้เขา
ประคองไว้ประคองไว้เราจะต้องไปด้วยกันฉันพี่น้อง
อืม
แล้วสักระยะหนึ่งพอโอ้ใส่งานมา
ค่ะ
15แล้วนะแล้วเขาจะต้องสร้างมาอีกข้างเดียวเองมันไม่สองข้างแล้วนะปลุกง่ายขึ้น
ค่ะ อืม อืม ก็ทำให้เขามีกำลังใจมากขึ้นโทษนะคะรู้สึกว่าจะมีสายเข้าแล้วใช่ไหมคะอ๋อนะคะอ้าวฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ใจ ได้ใจ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะชื่ออะไรคะอยู่จังหวัดไหนคะ
ค่ะชื่อ <laughs> ขออภัยนะคะ
ค่ะ
ค่ะชื่อ ฝนค่ะ
อ๋อน้องฝน
จากจังหวัดชลบุรีค่ะ
ค่ะน้องฝนขานะคะวันนี้อยู่ในสายแล้วนะคะน้องฝนมีอะไรอยากจะพูดคุยกับพี่ซินดี้หรือว่าอยากจะถามอะไรนะคะสอบถามได้เลยค่ะ
ค่ะก็ด้วยความที่ฝนเป็นนักศึกษานะคะเพิ่งจะเริ่มต้นทำธุรกิจ เจจอยแอนทอยนะคะก็อยากจะถามว่า ในเรื่องของการหาคนนะคะ พอเราบอกว่าเป็นธุรกิจขายตรงเขาก็จะรีบปฏิเสธเราทันทีด้วยความที่ว่าเขาพบเจอมาหลายหลายอย่างแล้วแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จสักทีพอเราบอกไปแบบนี้ว่าเป็นธุรกิจขายตรงเขาก็ปฏิเสธทีนี้เราจะทำยังไงดีคะ
อ๋อปัญหานี่มีมากมายการที่เราจะชวนคนมาเราต้องรู้ด้วยว่าเราจะชวนเขามาทำอะไร แล้วเราทำอะไรสำเร็จแล้วในนี้แล้วหรือยังอย่างถ้าสมมติว่าเราจะชวนว่ามาขายตรงไม่มีใครมากับเราหรอกค่ะ
อืม
เราจะต้องบอกว่า นี่เธอมีอะไรที่ดีๆนะกับชีวิตทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนได้
อืม
ไปดูกันไหม
อืม
เธอชอบอะไรอ่ะ ฉันไม่ชอบขายมันเหมาะกับเธอเลยเพราะธุรกิจนี้ไม่ต้องขาย
อืม
เธอชอบซื้อใช่ไหมอ๋อเหมาะเลยธุรกิจมีหลายๆอย่างให้ซื้อ
อืม
แล้วเธออยากได้อะไรล่ะอยากได้ทุกอย่างแหละที่ใช้อยู่ประจำวัน
อืม
ใช่เลยสาพัฒน์มีอะไรตรงนี้มีเราจะทำคำถามเปิดให้พวกเขายิ่งเฉพาะเป็นนักศึกษานะคะหนึ่ง
<chuckles> อืม
ค่ะ
ทุกวันนี้เธอใช้สบู่แชมพูยาสีฟันอะไรอยู่ใช้แล้วหน้าเธอยังเป็นอย่างนี้ถ้ามาใช้ของเราสิ สิวฝ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ยาสีฟันนะเราใช้ดีมากเลย24ชั่วโมงปากไม่เหม็น
ค่ะ
อืม
เนี่ยตรงจุดนี้ไม่ลองไม่รู้นะคะไม่หลอกเขากลัวหลอกตามเรามา
อืม
อืม
เราก็ไม่ชอบเหมือนกันล่ะใครเชื่อใครง่ายๆมันก็ไปง่ายๆเหมือนกัน
อืม อืม
ต้องท้าพิสูจน์เชิงอย่างนี้นักศึกษาเขาอยาก ได้ข้อมูลที่ว่า ชัดเจนฟันธงพิสูจน์ได้
อืม
รายได้เป็นยังไงรายวันพ่อแม่เธอส่งเงินให้ไม่ทันในแต่ละวันเราเอาตรงจุดนี้ไงเรามารวมกันเราอยู่นะ
อืม
แยกอยู่ตายคนเดียวนะ
อืม
เห็นไหมตรงจุดนี้เราต้องคิดแล้วล่ะพ่อแม่เราลำบากแค่ไหน
อืม
พอเขาสนใจแล้วใส่ลงไปเลยให้เต็มจัดเต็มเลยทุกวันนี้เราอยู่เพราะเงิน
ค่ะ
อืม
พ่อแม่เราหาเงินเพื่อเราลำบากแค่ไหนทำไมเธอต้องปฏิเสธเรื่องที่จะเงินเข้าล่ะ
อืม
แล้วทำไมเธอจะเอาเงินออกจากแม่เธอมาให้แม่เธอหมดตัวล่ะนี่คือการนักศึกษาคุยกันได้
อืม ค่ะ
วันนี้ก็มาล่ะค่ะสองคนอยู่ข้างหลัง นะ
อืมค่ะ
ไม่มีเวลาคุยก็ยังไม่กลับรอ
รอคุย
ใช่
ค่ะ
ตรงจุดนี้ค่ะสำคัญ
ค่ะแล้ว อีกปัญหาหนึ่งก็คือหยงเหิงอะค่ะ คือเขาบอกกันมาว่าราคาแพง อันนี้เราจะมีวิธีพูดกับเขายังไงดีคะ
อ๋อพูดยังไงก็ได้ให้หยงเหิงถูก
อ้าวจริงๆเอาก็เคลียร์
<laughs> เอาตรง
ค่ะ
<laughs> ยังไงคะ
ประเด็นเลย
ค่ะ
พูดยังไงให้หยงเหิงถูกหยงเหิงมีหน้าที่อะไร
ค่ะ
แก้แก่
ค่ะ
บำรุงสุขภาพ
ค่ะ
ทำให้ร่างกายเรา อวัยวะทุกส่วนในร่างกายเรากลับมามีชีวิตฟื้นฟูระบบใหม่
ค่ะ
อย่างกลุ่มที่ไตวายเปลี่ยนไตไตอันนึงนะไม่มีวางขายตามท้องถนน
ค่ะ อืม
ต้องรอให้อีกคนใกล้จะตายแล้วไปเอาของเข้ามาใส่
ค่ะ
มูลค่า 300,000 ยงเหิงช่วยได้ในเซลล์ไตเสื่อม
ค่ะ ที่ให้มันดีขึ้น
ให้มันค่อยๆดีขึ้น
อืม
ดีขึ้นเรื่อยๆจนไม่ต้องล้างไตก็มีแล้ว
ค่ะ
ตรงจุดนี้ถามว่าไต 300,000 แพงหรือเปล่า
ค่ะ
กับยงเหิง 3,100 บาทเลือกอะไร
ค่ะ
ตับข้างหนึ่งเดี๋ยวนี้ไม่มีขายการเปลี่ยนหัวใจก็ยังไม่เกิดขึ้นการใส่บอลลูนครั้งหนึ่งถ้าอายุเกิน60นะ
อืม ค่ะ
อาจจะ 50-50 เห็นไหมคะ
ค่ะ
การผ่าตัดกระดูกทับเส้นถ้าเกิน60หมอไม่ผ่านะเพราะว่าจะไม่มีการฟื้นขึ้นก็ได้ให้เซ็นใบยินยอมการหยุดหายใจโดยไม่เอาเรื่องจากหมอ
อืม ค่ะ อืม
ทำไมคุณไม่เอาตรง 3,100 นะทำไมคุณไปรอเสียแสน
ใช่
ยงเหิงถูกหรือยังคะ
ค่ะนะคะก็คือเป็นเรื่องของการที่พูดให้ดู
เนาะ พูดให้ถูกลงกับคุ้มนะคะ
เพราะจริงๆในเรื่องของการคุณภาพคุณภาพ
คุ้มพูดให้คุ้มนะคะ คุณภาพว่าคุ้มกับชีวิตอย่างไร
ค่ะ
ค่ะ
คนที่กินไปแล้วจะบอกว่าหยงเหิงถูกคนที่ไม่ได้กินจะบอกว่าแพงแน่นอน
ค่ะ ค่ะน้องฝนคะพี่ต้องขอโทษทีรู้สึกว่าเวลาใกล้จะหมดแล้วนะคะน้องฝนมีคำถามใดๆอีกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ที่คาใจก็มีสองคำถามนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะอะ ยังไงเดี๋ยวฝากเบอร์ของพี่ซินดี้ไว้นะคะ 0930096467 นะคะน้องฝนถ้าสนใจนะคะอยากจะสอบถามปัญหาต่างๆโทรเข้ามาสอบถามพี่ซินดี้ได้เลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ซินดี้ค่ะ
ขอบคุณพี่ซินดี้ค่ะ
นะคะต้องบอกก่อนเลยว่าเสียดายจริงๆเรามีเวลาพูดคุยกันน้อยมากเลยไม่งั้นนะรันคงจะมีโอกาสได้ร่วมพูดคุยได้ยาวกว่านี้วันศุกร์ค่ะวันศุกร์เรายังคงอยู่ด้วยกันนะคะวันนี้
ค่ะ
เราคงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วก็ต้อง
ค่ะ
ขอบคุณพี่ซินดี้มากๆเลยนะคะพี่ซินดี้ค่ะนะคะก็
ค่ะ
ขอบคุณนะค
ค่ ขอบคุณค่ะ
นะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าสามารถติดตามได้นะคะในรายการเจาะลึกความสำเร็จนะคะเวลาสดๆแบบนี้ สองทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่มค่ะและเวลาวันศุกร์นะคะเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะคะทางช่อง PSI 1-2 GMMZ 261นะคะ www.jctv.com นะคะสามารถที่จะเข้ามาติดตามชมได้แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าอยากจะร่วมทีมกับพี่ซินดี้นะคะโทรเข้ามาได้เลยนะคะ 093-009-6467 ค่ะวันนี้นะคะรันและพี่ซินดี้ต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในวันศุกร์ค่ะเพราะว่าเรายังคงอยู่กับพี่ซินดี้ค่ะวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ